ครับ
ผมมาวิ่งมันก็เดียวนะ
หยุดที่สี่เดือนนะครับ วันแรกวันนี้ เดินขึ้นเขาคอหงส์ แค่วัยรุ่นนะครับ น้องบิ๊กไปยาวไปแล้ว
ผมจมยาว เออมันผ่านนู่นผ่านนี่
ครับวันนี้เจองูนะครับ เจองู ตั้งแต่เช้าเลย โอ้ ครับบางยาว เยอะแยะนะครับ ส่วนมากจะอยู่ชั้นล่างนะครับแต่ผมมันหลายเดือนก็ต้องขึ้นชั้นบน คุณพี่นะน้องคุณคุณพี่คุณพี่คุณพี่น้องที่ก็เดินประจำนะครับ เขาคอหงส์นะครับ คุณพี่ครับไปขึ้นข้างบน คุณพี่ได้เออ เจ้าว่าไม่เต่าไม่ลาวนี่ฮะ ไม่ไม่ล่ะ อ๋อ ก็ได้เดือนเลยไม่ได้มานี่ ครับ ผมไม่มันได้เรื่อง ตึงตึง
ก็เลยจะเหมือนป่าชุมชนเรียน
อ่าครับ เคยเคยเดินตัดสันเขาคอหงส์นะครับวันเสาร์ อันนี้วันเสาร์ที่เท่าไหร่วันที่สิบเอ็ดนะครับ สี่เดือนแล้วครับไม่ได้ขึ้นมายอดเขาคอหงส์นะครับ ธรรมชาติก็ยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวแดดมันจะแรงไปสักนิด แรงไปสักนิดนะครับ วันนี้ต้องมาสัก แต่ก็ให้สวยตั้งแต่ตีห้านะครับ อันนี้ ไปนั่นบ้านเราอ่าครับ ครับครับ ต้องให้ถึงยอดก็ถึงยอดเลยโอเคเลยอ่านิดเดียวเลยนิดเดียวเลยแต่ว่าถ้าเรามาเช้าวัน ได้เห็นหมอกหมอกสวยหมอกสวย
นี่แดดออกแล้วมันไม่
ครับแดดออกเลยต้องประมาณสักตีตีห้าหรือว่าตีห้าครึ่งให้ถึงวันนี้ ครับครับ
ใกล้จะขึ้นแล้ว
อ่าครับครับโอเคครับโอเคครับ
ไม่ต้องคิดเลยว่าจะเที่ยวเลิก
ได้เลย ครับครับ
โอเคค่อยแวะไปหา
อ่า
เที่ยวเที่ยวประเทศไทย
อ๋อครับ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 
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยบังดลพาเที่ยว
อ่าเนี่ย
คนนี้แหละ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
วันนี้ทะลุทะลุไปฝั่งนู้นไหมครับเห็นพาไม้เท้า ถ้าพาไม้เท้าเราต้องเข้าป่า วันที่เก้านะครับเจอกันวันที่เก้า ครับ ครับบางยาวลงหายไปแล้วนะครับ การลงแล้วนะครับ วันนี้แดดดีมากนะครับ มาออก มาออกปาก ปากมังกรนะครับ ทางลิ้นนะครับ
แรกๆกันเราไม่หลับเลยนะหลับไปเที่ยวอยู่คณะ
จับลิ้นนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ลูกบ้องเขาทำได้ มันมาทำให้ดีแรก
ครับอ่า
แต่มันได้เดี๋ยวจะตีช่วยจริงนะ
อ่านี่รถรถรถไม่ใช่รถที่มารับนะครับของเราอยู่ข้างล่าง
ไว้ที่ไหน มากแปลกๆเลยนี่
อยู่หน้าชีวสุข
กันชนฟอสนะฟอสเลนเจอร์นะตามสีอ่ะพอ
นะครับ ครับ
ตามสี
ออกมาจากลิ้นมังกรมาครับเมื่อกี้ นะครับบรรยากาศก็เงียบเหงานะครับ ตอนนักท่องเที่ยวมาเลเซียนะครับจะจะมาส่วนนี้ แต่ตอนนี้เมื่อเราไม่เปิดประเทศนะครับ มันก็ เงียบเหงาเป็นธรรมดานะครับ นั่นต้องรีบเดินถอยหลังครับ สไตล์ วันนี้มาในทีมเจอร์แมนีเยอเยอรมันนะครับ ครับ ครับขาลงครับขาลง เกือบจะถึงค่ายลูกเสือแล้วนะครับ ค่ายลูกเสือนะครับ
เอาไปล้างชัดใช่ไหมกลางเว้ยมันเดิมหลาน นี่มันเจ๊ปูนนี่จบเลย
โอ้ยเซ็ตถึงว่าเอาไว้ทำไมเครื่อง ใช้แป้งนะ ที่หน้านี่ลา
พอตกกี่ปูนจบเลยเนี่ยว่ะ
ครับ
นี่หลูยางในทางเดินไปเดินน้อย
มันก็ไล่ทาง
ไปเราเดินดูยางของทางว่า อย่างนั้นตั้ง
ได้
ถ้าตีกันมองหลังจักรยานตัวที
เราก็สื่อเพื่อเพื่อพวกเขาจากหลานนะ
แต่ท่านที่ท่องเที่ยวไม่ได้นะ
เสีย
ที่ปักจะได้มันเดินป่าเดินเที่ยวแล้วก็ว่ากัน
นั่นลงมาสี
นั่นมาขอให้ไปนั่งกับโร่มเลย
ทางเดิน วิ่ง
ขอให้ไปโร่มนะ นี่เราย้ายได้ตาม